สวัสดีค่ะ พี่น้องแสงสันติภาพ พี่น้องคลองหลวง และพี่น้องวังยาว วันนี้ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญพี่น้องร่วมรับฟังการเฝ้าเดี่ยวในพระคำ เยเรมีย์ บทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสิบห้า ร่วมกับดำกยาศินี คำศรีจันทร์ ดำขอตั้งหัวข้อนี้ว่าผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า
พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า จงไปซื้อเหยือกดินของช่างหม้อมาลูกหนึ่ง แล้วพาผู้ใหญ่บางคนของประชาชนและปุโรหิตอาวุโสบางคน ไปที่หุบเขาเบนฮินโนม ตรงทางเข้าประตูกองเศษหม้อ และที่นั่นจงป่าวร้องถ้อยคำที่เราบอกเจ้าไว้ เจ้าจงว่า ขอทรงฟังพระวจนะของพระยาเวห์ข้าแต่บรรดากษัตริย์แห่งยูดาห์และชาวกรุงเยรูซาเล็ม พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราจะนำเหตุร้ายมาถึงสถานที่นี้ อย่างที่หูของทุกคนที่ได้ยินจะอื้อไป เพราะว่าพวกเขาได้ละทิ้งเรา และได้ทำให้สถานที่นี้เป็นมลทิน ด้วยการเผาเครื่องหอมในที่นี้ เพื่อบูชาแก่พระอื่นๆ ซึ่งตัวเขาเอง หรือบรรพบุรุษของเขา หรือบรรดาพระราชาของยูดาห์ไม่รู้จัก และเพราะเขาได้ทำให้สถานที่นี้เต็มด้วยโลหิตของผู้ไร้ความผิด และได้สร้างปูชนียสถานสูงสำหรับพระบาอัล เพื่อจะเผาบุตรชายของเขาเสียในไฟ เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระบาอัล ซึ่งเราไม่ได้บัญชาหรือกล่าวถึง หรือได้นึกในใจของเรา ฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสว่า นี่แน่ วันเวลาจะมาถึง เมื่อสถานที่นี้จะไม่มีใครเรียกชื่อว่าโทเฟตหรือหุบเขาเบนฮินโนมอีก แต่จะเรียกว่า หุบเขาแห่งการฆ่า และในสถานที่นี้ เราจะทำให้แผนงานของยูดาห์และเยรูซาเล็มสูญสิ้นไป และจะทำให้เขาทั้งสองล้มลงด้วยดาบ ต่อหน้าศัตรูของพวกเขา และด้วยมือของบรรดาผู้ที่แสวงหาชีวิตของเขา เราจะให้ศพของพวกเขาเป็นอาหารของนกในอากาศ และสัตว์บนแผ่นดินโลก และเราจะทำให้เมืองนี้เป็นที่น่าหวาดหวั่น เป็นสิ่งที่ถูกเยาะเย้ย ทุกคนที่ผ่านไปจะหวาดหวั่น และจะเยาะเย้ยความหายนะทั้งสิ้นของเขา และเราจะทำให้พวกเขากินเนื้อของบุตรชายและบุตรหญิงของตน และทุกคนจะกินเนื้อของเพื่อนของตน ในการที่ถูกล้อมและทุกข์ใจ คือที่ซึ่งศัตรูของเขาและผู้ที่แสวงหาชีวิตของเขาได้ข่มใจเขาทั้งหลาย แล้วเจ้าจงทำเหยือกให้แตกต่อหน้าต่อตาคนที่ไปกับเจ้านั้น และจงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราจะให้ชนชาตินี้และชาวเมืองนี้แตก เช่นเดียวกับที่คนทำให้ภาชนะของช่างหม้อแตก จนซ่อมแซมไม่ได้อีก เขาจะฝังคนไว้ในโทเฟตจนไม่มีที่ให้ฝังอีก พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะทำดังนี้แก่ที่นี้ และแก่ชาวเมืองนี้ ทำเมืองนี้ให้เหมือนโทเฟต บรรดาบ้านแห่งเยรูซาเล็ม และราชวังทั้งหลาย แห่งบรรดากษัตริย์ยูดาห์ คือบรรดาบ้านที่บนหลังคานั้น เขาเผาเครื่องหอมให้แก่บรรดาบริวารแห่งฟ้าสวรรค์ และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระอื่น จะเป็นมลทินเหมือนสถานโทเฟต แล้วเยเรมีย์ก็มาจากโทเฟต ที่ซึ่งพระยาเวห์ทรงใช้ให้ท่านไปเผยพระวจนะนั้น และท่านก็ยืนอยู่ในลานพระนิเวศของพระยาเวห์ และกล่าวแก่ประชาชนทั้งปวงว่า พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า นี่แน่ เราจะนำสิ่งร้ายทั้งสิ้น ซึ่งเราได้บอกกล่าวไว้ให้ตกอยู่บนเมืองนี้ และบรรดาเมืองขึ้นทั้งสิ้น เพราะพวกเขาได้ทำคอแข็ง ปฏิเสธไม่ฟังถ้อยคำของเรา
ก็ได้ฟังพระคำเยเรมีย์แล้วนะคะ ในพระคำเยเรมีย์ข้อหนึ่งสองสาม พระเจ้าใช้ให้ใครไปประกาศ พระเจ้าใช้เยเรมีย์ให้ไปประกาศกับใครคะ กับกษัตริย์แห่งยูดาห์และบรรดาผู้นำ ถึงเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น เพราะอะไรคะพี่น้อง เพราะพวกเขาละทิ้งพระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมคะ ให้เราไปดูในพระคำเยเรมีย์บทที่หกข้อสิบเก้า ก็ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าตรัสไว้ว่า พิภพเอ๋ย จงฟังเถิด นี่แน่ เขากำลังนำการร้ายมาเหนือประชาชนนี้ คือผลแห่งกลอุบายของเขา เพราะเขาไม่ได้เชื่อฟังถ้อยคำของเรา ส่วนธรรมบัญญัติของเรา เขาก็ปฏิเสธเสีย ในพระคำเยเรมีย์ข้อสี่ห้าหกพระเจ้าตรัสว่า พวกเขาละทิ้งเรา และทำให้สถานที่นี้เป็นมลทิน ด้วยการเผาเครื่องหอมและบูชาแก่พระอื่น และเขาสร้างปูชนียสถานสูงสำหรับพระบาอัล จะเผาบุตรชายของตนเพื่อบูชาพระบาอัล ซึ่งหมายถึงทำให้ ผู้บริสุทธิ์ต้องตาย พระเจ้าจึงตรัสว่าวันเวลาจะมาถึงสถานที่แห่งนี้จะไม่มีใครเรียกชื่อว่าโทเฟต หรือหุบเขาเบนฮินโนม แต่จะเรียกว่าหุบเขาแห่งการฆ่า เราไปดูในพระคำหนึ่งซามูเอลบทที่สามข้อสิบเอ็ดพระเจ้าก็ตรัสกับซามูเอลว่า ดูเถิดเราจะทำสิ่งหนึ่งในอิสราเอล หูของทุกคนที่ได้ยินก็จะอื้อไป ในพระคำเยเรมีย์ข้อเจ็ด แปด เก้าก็ได้กล่าวไว้ว่า ในสถานที่นี้เราจะทำให้แผนงานของยูดาห์และเยรูซาเล็มสูญสิ้นไป จะทำให้เขาทั้งสองล้มลงด้วยดาบ ต่อหน้าศัตรูของเขา ด้วยมือของบรรดาผู้ที่แสวงหาชีวิตของเขา เราจะให้ศพของพวกเขา เป็นอาหารให้นกในอากาศ และสัตว์ในแผ่นดินเป็นที่หวาดหวั่นเป็นที่เยาะเย้ยจะเกิดหายนะ พวกเขาจะกินเนื้อบุตรชายและบุตรหญิงจะกินเนื้อของเพื่อนตนและทุกข์ใจ ศัตรูของเขาก็จะแสวงหาชีวิตเขาและข่มใจ ทั้งเขาทั้งหลาย และในพระธรรม เยเรมีย์ข้อที่สิบถึงสิบห้านี้ พระเจ้าได้สั่งให้เยเรมีย์ไปซื้อเหยือกดินที่ช่างหม้อที่วางขาย แล้วตีให้แตกต่อหน้าต่อตาและให้เยเรมีย์กล่าวว่า พระเจ้าตรัสว่า เราจะให้ชนชาตินี้ และชาวเมืองนี้แตกเช่นเดียวกับที่คนทำให้ภาชนะของช่างหม้อแตก จนซ่อมแซมไม่ได้อีก เขาจะฝังคนไว้ในโทเฟต จนไม่มีที่จะให้ฝังอีก พระเจ้าตรัสว่าเราจะทำดังนี้แก่ที่นี่และแก่ชาวเมืองนี้ ทำให้เมืองนี้ให้เหมือนโทเฟต บรรดาบ้านแห่งเยรูซาเล็ม และราชวังทั้งหลายแห่งบรรดากษัตริย์ยูดาห์คือบรรดาบ้านที่บนหลังคานั้น เขาเผาเครื่องหอมให้แก่บรรดาบริวารแห่งฟ้าสวรรค์ และเผาเครื่องดื่มถวายแก่พระอื่นจะเป็นมลทิน เหมือนสถานโทเฟต แล้วเยเยเรมีย์ก็มาจากโทเฟต ที่ซึ่งพระเจ้าใช้ให้ท่านไปเผยพระวจนะนั้น และท่านก็ยืนอยู่ในลานพระนิเวศของพระเจ้า และกล่าวแก่ประชาชนทั้งปวงว่า พระเจ้าจอมทัพ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า นี่แน่เราจะนำสิ่งร้ายทั้งสิ้น ซึ่งเราได้บอกกล่าวไว้ ให้ตกอยู่บนเมืองนี้ และบรรดาเมืองขึ้นทั้งสิ้น เพราะพวกเขาได้ทำคอแข็งปฏิเสธ ไม่ฟังถ้อยคำของเรา ให้เราไปดูในพระคำ สดุดีบทที่สองข้อเก้า พระเจ้าก็ตรัสว่า เจ้าจะตีพวกเขาให้แตก ด้วยคทาเหล็กและฟาดให้แหลกเป็นชิ้นๆ ดุจภาชนะของช่างปั้นหม้อ และให้เราไปดูในพระคำสองพงกษัตริย์ บทที่สิบเจ็ดข้อสิบหก พระเจ้าก็ตรัสไว้เช่นกันว่า เพราะเขาทั้งหลายได้ละทิ้งพระบัญญัติทั้งสิ้น ของพระยาเวห์พระเจ้าของตน และได้หล่อรูปเคารพสำหรับตน เป็นลูกวัวสองตัว เขาได้สร้างเสาอาเชรา และโน้มตัวลงกราบบรรดาบริวารของฟ้าสวรรค์ และปฏิบัติพระบาอัล ในพระคำนี้ พระเจ้าก็ได้สอนชาวอิสราเอลว่า ในขณะที่อิสราเอลเกิดสงคราม อิสราเอลก็ไม่พึ่งพาพระเจ้า กลับไปพึ่งพาพวกมนุษย์ พวกอียิปต์ หันไปกราบไหว้รูปเคารพทั้งหลาย ทิ้งพระเจ้า พระเจ้าก็เลยจะทำเมืองนี้ให้แตกแยก เหมือนหม้อดิน การที่เราไม่พึ่งพาพระเจ้า ไม่อธิษฐาน ไม่ให้ความสำคัญกับพระเจ้า เราก็จะเหมือนกับพวกอิสราเอล การที่เราให้คุณค่ากับสังคม วัตถุนิยม กระแสนิยม ให้คุณค่ากับโลก พึ่งพาปัญญาของตนเองมากกว่าพระเจ้า ซึ่งในสังคมเดี๋ยวนี้ห่างไกลจากพระเจ้า แล้วพี่น้องของเราล่ะคะ พวกเราจะทิ้งพระเจ้าเหมือนพวกอิสราเอลเหรอคะ พวกเราเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ เป็นมน เป็นผู้นำ พวกเราควรจะปฏิบัติต่อพระเจ้าของเราอย่างไรบ้างคะ การที่เราให้ทุกอย่างกับพระเจ้าก่อน พระพรเกิดแน่นอนค่ะ ถ้าเราให้โลก ให้มนุษย์ ให้ปัญญาของเราก่อน ปัญหาเกิดจริงๆค่ะ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการพระบิดา พวกเราขอบพระคุณในพระคำเยเรมีย์บทที่สิบเก้าข้อหนึ่งถึงสิบห้าที่ได้สอนและเตือนเราไม่ให้เราหลงไปกับสังคมของโลกวัตถุนิยม ให้เรายึดพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้า อย่าให้เหมือนพวกอิสราเอลที่ไม่เชื่อฟัง พระเจ้าก็จะไม่ตัดความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ เหมือนหม้อดินหรือเหยือกดินที่ถูกตีแตกจนซ่อมแซมไม่ได้ ขอให้เราเชื่อฟังและกลับมาหาพระองค์ ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา พวกเราอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ